หวัดดีสวัสดีของภาคพังหวัดดีสบายดีเจ้าภาคพังลาวไทยและชาวอยู่ทั่วโลก เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนมื้อนี้ก็บ่ได้ได้บ่ได้คลิปจักคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากเดีด นาโพขมุกขมุนสู้กับเวียกกับงานหลายๆเนาะก็เลยก็เลยก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนั้นก็เลยมาทักทายสบายดีนำเพื่อนๆในช่วงนี้แหละเนาะจ้ะเนาะมาทักทายสบายดีเพื่อนๆในช่วงค่อยค่ำยามแลงวันนี้เนาะจ้ะขอบใจเจ้าขอบใจขอบใจหนึ่งล้านดวงตาหนึ่งเลิฟนะจ๊ะเนาะเลิฟเลิฟจากไสน้อทักทายสบายดีกันเด้อเพื่อนๆเด้อหนึ่งเลิฟหนึ่งล้านนะจ๊ะวันนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะมีกับเวียกกับงานว่าซั่นไปน้อมาเลิบๆให้แล้วแล้วมาทักทายสบายดีกันเด้อเพื่อนๆเด้อทักทายขอเลิฟขอไลค์เด้อเจ้าเด้อขอกำลังใจคือเก่าเด้อเพื่อนๆอือฮึเอาก่อนก่อนยังเข้าตัวนี้บ่ได้เลยก็เข้าตัวนี้ได้ก่อนนะ
เจ้าขอจะนั่งได้แล้วเจ้าจะเอามาเบิ่ง
ຂອບໃຈเจ็ดล้านดวงตาสองเลิฟเจ้า ทักทายสบายดี สบายดีเด้อเจ้าเด้อ เพื่อนเพื่อนสบายดีเด้อ เพื่อนเพื่อนรับชมเดิดนาโพให้กำลังใจ จากใส่น้อนะเจ้า ย่านแม่แต่ <laughs> เพิ่นมีเวียกธุระปะปังขอบใจเจ้า ขอบใจที่มาโปโปให้กันเนาะ ขอบคุณขอบคุณเนาะเจ้าหกสิบหกล้านดวงตา ทักทายสบายดีเด้อเจ้าเด้อสิบหกล้านดวงตา สิบหกล้านดวงตาทักทายสบายดี เด็กนะพวกก็อยากเป็นสาวอยู่นะเจ้า ก็อยากเป็นสาวอยู่ก็เลยสู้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  และก็ขอกำลังใจจากเพื่อนเพื่อนนะเจ้า ขอ กำลังใจเรียนไป ด้วยกันเรียนไปด้วยกัน เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ยังบ่คล่องบ่แคล่วก็เบิ่งให้แหน่เด้อเพื่อนเพื่อน บอกมาแหน่เด้อบอกแหน่เด้อเดินมาโพขาดตัวใดน้อว่าซั่น ขาดตัวใดว่าซั่น ใจเจ้าขอบใจสี่ล้านสี่ล้านเลิฟนะเจ้า หกล้านดวงตาสี่ล้านเลิฟ ขอบใจเจ้าขอบใจ จากไสน้อมื้อนี้เนาะ ตาพาสว่าง เมซิว เมซิวมักม่วน Channel ว่าซั่น โดยโดยเจ้าสบายดีสบายดีแม่ซิวแม่ซิว แม่ซิวมักม่วนสบายดีโดย ได้หยังกินแลงเด้แม่ซิวมื้อนี้ แม่ซิวได้หยังกินแลงเนาะเจ้า อันแม่ซิวได้หยังกินแลงเด้มื้อนี้เนาะ กินข้าวแลงแล้วบ่เนาะเพื่อนเพื่อน เฮ็ดน้ำโพกินแล้วเด้อเจ้ากินกับปิ้งปลาทูว่าซั่น <laughs> เฮ็ดน้ำโพกินปิ้งปลาทูมันบ่ได้ไปหาหยังดอก มาแต่ดำไร่ดำนามาแต่ ไถไร่ไถนาก็เลยซื้อปลาทูมาปิ้งกันแล้วเนาะเจ้า อยู่ไกลทะเลก็ต้องกินปลาทูว่าซั่นอยากปลาทูเนาะเจ้า ปลาทูก็คล้ายๆกับกระปูนี่แหละเนาะแม่นสิเนาะ หอมกินปลาทูเนาะเจ้าหอมปลาทูหอมคือกระปูบ้านเฮานี่แหละ ผ่าน มานาน หรือยังจ้าว่าเจ้า โยผ่านนานแล้วเจ้าผ่านนานแล้วแม่สิ ผ่านตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน เดือนยังวะ ที่ยี่สิบเจ็ด ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามเจ้าเห็นบ่เดือนสี่ ที่ยี่สิบเจ็ดเดือน สี่ นี่แหละยี่สิบเจ็ดเดือนสี่ผ่านมา ผ่านตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสี่เมษายน แต่ตอนนี้เหรียญยัง เหรียญยังตึกตึงตึกตึงตึกตึงอยู่ เหรียญยังบ่ไปนำอยู่เหรียญนะ เหรียญซ่ากระดอแม่ซิวเหรียญซ่า ดีใจด้วยจ้า ไม่ได้ มาหานานแล้วเนาะเนาะว่าซั่นโดยโดยบ่เป็นหยังเจ้า นุ่ม ลูกโมสวัสดีค่ะว่าซั่นโดยโดยเจ้าสบายดีลูกโมสบายดีนะเจ้า จำผมได้ไหมว่าเจ้า ที่ผมเป็น คนตอบ แล้วผมไป คิดถึงคุณมาก เลยครับ อ๋อ จำบ่ได้แล้วเนาะ คือว่าเปลี่ยนชื่อบ่นี่เนาะเนาะ ทีลี ทีลีพงษ์ จำบ่ได้แล้วบ่ใส่รูปโปรไฟล์เนาะบ่จำบ่ได้แล้ว เอฟ ซี บ้านใดเนาะอันนี้เนาะจำบ่ได้เจ้าก็สบายดีคุณภาษาอังกฤษคือเก่าเนาะเจ้าเนาะ แม่ซิวก็ว่าหวัดดีจ้าน้องโมน้อง เสโม คนสวยว่าซั่นโดยโดย ลูกโมคนสวยแม่ซิวสบายดีเจ้า แม่ซิวก็เย้เย้หัวใจกอดกอดเนาะเจ้าขอบใจ แปดล้านดวงตาหกเลิฟหกเลิฟเนาะเจ้า แม่ซิวเอ้ยถึงแม่นแม่ซิวจะมากะ เฮ็ดน้ำโพก็ขึ้นบ่ได้เป็นปกติช่วงนี้ เนาะเจ้า บ่ขึ้นเนาะเจ้า เพราะว่า ยังเวียกแล้วก็บ่ได้ขึ้นเนาะเจ้า ปกติแต่ก่อนเลยตั้งเอา สองทุ่มเนาะเจ้า สองทุ่มขึ้น แต่ว่าช่วงที่ผ่านนี้ บ่ได้ขึ้นเป็นเวลาเวลานะเจ้า ขึ้นตามว่าว่างเนาะเจ้า แต่ว่าวันสองวันนี้ ก็เร่งแน่เพราะว่าบ่ได้คลิปบ่ได้บ่ได้คลิปวิดีโอก็เลยมาเปลี่ยนเป็นขึ้นแทนนะเจ้า สองวันนี้นี่ก็บ่ได้นะเจ้า แม่ซิวกินได้ แม่ซิวก็บ่ได้ขึ้นมานานแล้วจ้านะเจ้า โดยโดย แม่ซิว ถึงมัน บ่ ได้ ขึ้นนานแต่ว่ามันก็บ่ค่อย เห็นกันเนาะแม่ซิวเนาะ แม่ซิวอัน คอมเมนต์ให้ได้เด้อนะเจ้าสิไปให้ขวัญกำลังใจ แบบง่ายๆนะเจ้าเนาะ ติดตามกลับไป ให้กำลังใจ ทางวิดีโอเบิ่งเบิ่งช่วยเนาะเจ้า จะไป ดูคลิปวิดีโอของแม่ซิว ว่าแม่ซิวเฮ็ดอันหยังว่าซั่น ให้แม่ซิวคอมเมนต์ให้แหน่เด้อเจ้าเด้อ เพราะว่าเดินน้ำโพกบางเทื่อก็ เข้าไปบ่ฮอดนะเจ้า เพราะว่ามันบ่ได้เด้งขึ้นก็สิเด้งเวลามันเด้งก็เดินน้ำโพกก็ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนะนะเจ้ายันมันพลาดยันมันบ่ถือกับบ้านแม่สิวตัวจริงก็เลยเล่นแม่นเนาะเจ้าแม่สิวทำช่องใหม่ฝากช่องใหม่ฝากช่องใหม่ด้วยจ้าเจ้าอ๋อแม่สิวเฮ็ดช่องใหม่อีกแล้วตัวใดซื้อจังไดแม่สิวแม่สิวแม่สิวมักม่วน Channel นี่บ่โดยโดยขอบใจเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวซะนะเอากุญแจให้แม่สิวก่อนจ้ะแม่สิวเฮ็ดช่องใหม่นะเจ้าเดี๋ยวผมค่อยจะเอาหนังค้าไปฝากด้วยแม่สิวเด้ออ๋อแม่สิวหาก็ได้สี่เจ็ดห้าเนาะเจ้าแม่สิวหาก็ได้สี่เจ็ดห้าช่องเก้าโดนโดนยึดโดนยื่นอ่าโดนยื่นอุทธรณ์อุทธรณ์ไม่ผ่านจ้าอ๋อเป็นได้แม่สิวคือเป็นจังซั่นแม่สิวคือว่าจังซั่นเนาะเดินเดินยื่นอุทธรณ์โดยโดยเจ้าหาก็ได้สี่สี่เจ็ดห้าเนาะแม่สิวเนาะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปให้สองหลังเด้อมื้อนี้เด้อให้เป็นสี่เจ็ดเจ็ดนะจ๊ะเนาะแม่สิวสิบวกให้แม่สิวนะจ๊ะยังบ่ได้เป็นโจรเลยจ้าโดยโดยแม่นและเจ้ายังบ่ทันได้เป็นหยังแล้วอันหาก็ได้สี่เจ็ดสี่เจ็ดหกนะเจ้าอันนี้เอาสี่เจ็ดเจ็ดนะเดินน้ำโพจะให้ซองลังเด้อเจ้าเด้อแม่สิวเด้อมื้อนี้แม่เดินน้ำโพให้แม่สิวไปซองบ้านเด้อเจ้าเด้อสิบ่ได้แม่นไว้หลายเด้อแม่สิวเด้อ เพราะว่า เอฟ ซี เดีด นาโพก็เว้าอันนั้นมันกดยากแน่เนาะเจ้าเนาะ มันอยากรู้ก็เลยสิบ่ได้เม้นหลายคำเด้อเจ้าเด้อ อย่างเขียนก็สิว่าว่าเดิดแล้วก็พอเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี เดีด นาโพกดบ่อยากได้ดีปานใดเนาะเจ้า นั่นแหละแม่ซิวนี่ มีคลิปแม่ซิวเต้นอยู่เจ้า เห็นแม่ซิวใส่หมวก หมวกไม้ไผ่หั้นนะเนาะเจ้าเนาะ หมวกไม้ไผ่สวยๆหั้นนะ นั่นมันเขียนบ่ได้แม่ซิวเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ ลงคลิปหลายหลายเด้อจ้า เหรียญจะได้วิ่ง แล้วไลฟ์สดทุกวัน ถ้ามีเวลา อ๋อ โอ้ย ขอบใจเจ้า ขอบใจกำลังใจ ขอบใจคำแนะนำอันดีๆของแม่ซิวเนาะเจ้าเนาะ ขอบใจเจ้า ขอบใจ เดีด นาโพก็มีเวลาก็สิบ่หลายหั้นนะเจ้า ไลฟ์สดทุกวันเนาะเจ้า คลิปก็สิบ่ได้หลายคือเว้าหั้นแหละแม่ซิวเอ้ย นี่แหละแม่ซิว บ้านที่ไปมุงหลังคาให้แม่ซิว หัวใจสามดวงนั่นแหละเจ้า ข้อยฮักเจ้านั่นแหละ แล้วก็ เอฟ ซี อีกบ้านที่สองก็คือสิไปให้กระเบื้องกับแม่ซิวอีกหนึ่งหลังนะเจ้าเนาะ เป็นสองหลังนะเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ้า แม่ซิวเดินมาโพให้ไปสองหลังเลยจ้ะเด้อ อืมแม่ซิวคือว่าโพสต์ได้หั้นนะยังบ่ทันได้พันคนติดตามก็เพิ่นให้โพสต์เนาะเจ้าเนาะแต่หน้าแรกเดินลำโพงอยากเฮ็ดหน้าแรกยังเฮ็ดบ่ได้เลยเจ้าเป็นจั่งใดเนาะแม่ซิวแนะนำแหน่เด้อเจ้าเด้อในคืนนี้เพื่อจะได้เป็นโจรบ้างจ้าโดยโดยเฮงๆปังๆเด้อแม่ซิวเด้อให้ได้เป็นนายพันให้ได้เป็นนายพันเนาะมีโจรเป็นโจรนายพันมื้อเดียวนี่เด้อเจ้าเด้อโจรห้าร้อยนะเจ้าโจรห้าร้อยมื้อนี้เนาะได้ได้แน่แม่แม่ซิวได้แน่โจรห้าร้อยมื้อนี้โจรห้าร้อยได้แน่แม่ซิวเพราะว่าเดือนละบ่ให้ไปนี่ก็มันเป็นสี่เจ็ดเจ็ดแล้วเนาะซิวคนดังอยู่แต่เก่าอยู่แล้วเนาะเจ้าก็ต้องได้แน่ๆแล้วแม่ซิวประเด็นนะพวกนี้แหละมันก็บ่วิ่งเนาะทั้งบ่วิ่งทั้งคิดก็จับบ่เป็นแม่ซิวบายบายโดยโดยตามบายเจ้าไปบ้านใหม่ได้เลยเด้อเจ้าเด้อขอบบุญขอบคุณเจ้าทำบายเด้อเจ้าเด้อเฮงๆปังๆเด้อแม่ซิวเด้อเดี๋ยวนะพวกก็จะลงแล้วสิบ่ขึ้นเฮิงแล้วขึ้นสิบเก้านาทีแล้วนี่เนาะเจ้าอืมเยอะจังเลยนี่ปกติเดือนละก็บ่ค่อยขึ้นหลายดอกเนาะเจ้าคำข้าวปุ้นบัดทักทายจ้าข้าวปุ้นข้าวปุ้นโดยโดยมันหยังเนาะข้าวปุ้นนี่บัดนี้จอดจ้าว่าซั่นโดยโดยหัวใจกอดกอดนะเจ้าข้าวปุ้นอ้อมซอยบ้านนาจ้าโดยโดยเจ้าข้าวปุ้นข้าวปุ้นอ้อมซอยบ้านนาขอบใจเจ้าข้าวปุ้นข้าวปุ้นอ้อมซอยบ้านนาเนาะเจ้าโอ้แม่นแล้วเนาะ เอฟ ซี ข้าวปุ้นอ้อมซอยบ้านนาขอบใจด้วยเจ้าเด้อ อีกห้านาทีเนาะให้ให้ขอบคุณออมสร้อยวันนะได้ทักทายเพื่อนเพื่อนจักเล็กจักน้อยเนาะเจ้าก็จะลงขอบใจเจ้าขอบใจสามล้านดวงตากับเป็ดเล็บเป็ดเล็บนะเจ้าแต่เป็นผู้ห้องเนาะเจ้าสิบ่ได้ขึ้นลายนะเจ้าเด้อจะสิลงเลิบลงไล่แล้วนะเจ้าเนาะใจหลายๆเพื่อนๆนางสวีเดนนะเจ้าโดยโดย เอฟ ซี นางสวีเดนสบายดีสาวสบายดีนางสวีเดนสวัสดีค่ะแวะมาทักทายโดยโดยขอบใจ เอฟ ซี เอฟ ซี นางสวีเดนเลิฟเก้าเลิฟเก้าเนาะเจ้าขอบใจเจ้าเอากุญแจบอกเด้อเพื่อนๆเด้อสิบ่เอาดอกเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นมันรักเพิ่นมาเพิ่นจึงค่อยเอาเนาะเจ้าเนาะขอบใจเพื่อนเพื่อนเก้าล้านเลิฟนะเจ้าขอบใจอีโมจิอันงามๆนะเจ้าขอบใจอีโมจิอันสวยๆของนางสวีเดนนางสวีเดนดอกเดียวไม่เอานะคะเอาเป็นพวงค่ะว่าซั่นนางสวีเดนว่าเอาเป็นพวงโดยโดยเจ้าเอาเป็นพวงก็เอาไปเลยนะเจ้าขอบใจเจ้าสวัสดีคอยหักเจ้าว่าซั่นโดยโดยสบายดีสบายดีนะเจ้าอ้ายเมาแล้วบ่จากไสน้อบาดนี้เมาแดดเจ้าเมาแดดอ้ายเมาแดดเด้อโดมตัวแทนน้องจอบโดมโดมกดไลค์ให้แล้วครับว่าซั่นไล่อยู่ไสน้อโดมเนาะหวัดดีลูกโดมนะเจ้าจากนางสวีเดนนะเจ้า อ้ายยังบ่ได้เมาเลยจ้ะ ต้นข้าวต้นข้าวเนาะเจ้า ต้นข้าว สี่หนึ่งเก้าต้นข้าว บอกเลยเจ้าเด้อเพื่อนได้สร้างช่องได้ทำช่อง ต้นข้าว ต้นข้าวสิงต้นข้าวสิงนี่ บอกเด้อเพื่อนเด้อบอกเด้อต้นข้าวสิงเด้อ ถ้าต้องการหลัง ถ้าต้องการอัน กุญแจเนาะเจ้า ต้นข้าวสิงสวัสดีจ้าว่าซั่นจากนางสวีเดนนะเจ้า ลงกันได้เพื่อนๆได้อวันนี้นะ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นก็สู้ๆเนาะเจ้าโดยโดยใจเจ้า บาย บ๊ายบาย